สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องโอลีฟท์สายมันครับคลิปนี้ผมพา เอฟ ซี พาทุกท่านนะครับมาชมเทรลเลอร์รากรถเกี่ยวหรือว่า รากแมคโครนะครับ ยังอยู่กับงานผ้าป่าถวายหินทรายนะครับที่จังหวัดอ่างทองอ่าตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสามนะครับก็ได้เทดินเทหินเททรายไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับรถบรรทุกก็ทยอยกลับเข้าจอดที่ลานจอดโชว์นะครับมีงานตอนเย็นด้วยแต่ผมคงไม่ได้อยู่นะครับตอนเย็น อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มนะครับจากคันแรกเลยคันแรกก็คือเป็นฮิโน่สมอเงินนะครับเป็นอ่า เอฟ เอ็ม หนึ่ง เจ คือคันนี้ แต่งนะครับรายละเอียดของตกแต่งสวยงามมากนะครับเดี๋ยวผมเริ่มจากด้านหน้าเลยแล้วกันด้านด้านหน้าก็จะเป็นอ่ากันชนยื่นย้ำหมดนะครับกันชนเดิม แล้วก็มีกรอบ ป้ายทะเบียนทรง หมวกแก๊ปนะครับเป็นสแตนเลสสามศูนย์สี่สวยงามมากนะครับก็มี มิชลินนะครับสามตัว ด้านหน้ารถเลยแล้วก็มีราวไฟอีก สามชั้นนะครับสวยงามเลยทีเดียวนะคันนี้ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวตัวหางต่อนะครับตัวหางต่อ ผมต้องบอกก่อนเลยว่า ที่อู่ช่างรักไทยเจริญนะครับก็จะเป็นแนวเดียวกันทั้งหมดเลยสไตล์การแต่งเทรลเลอร์ของเขาก็ ถือว่าโอเคนะถือว่าสวยงามเลยทีเดียวนะครับถ้ามีรถเกี่ยวนะครับผมบอกเลยว่า ใช้รางรถเกี่ยวนะครับเหมาะมากตัวนี้จะเป็นอ่าสิบล้อแท่นสูงจะใช้ยางขนาดอ่า สิบเอ็ด อาร์ สองสองจุดห้า นะครับ สิบเอ็ด อาร์ ขอบยี่สิบสองนะประมาณนี้พวกนี้แหละ นี่คันนี้เจ๊บอกว่า เป็นรถป้ายแดงนะครับเป็นรถใหม่ป้ายแดงคือก็คือ เจ๊เขาเอามาเอามาโชว์เลยนะครับเพิ่งต่อเสร็จใหม่ๆใครอยากได้หางเทรลเลอร์หางโรเบตสวยๆงามๆนะครับติดต่อได้ที่อู่ช่างรักไทยเจริญนะครับโอ้โหอันนี้เป็น เอส เจ็ดร้อย ครับคันนี้ของแต่งก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับเป็นแนว clean ๆสวยๆหล่อๆเลยจะเป็น กระจังหน้าชุบโครเมียมนะครับ กันชนชุบโครเมียมแล้วก็มีกรอบป้ายทะเบียนเป็นสแตนเลสนะก็ถัดมาก็จะเป็น เอฟ เอ็ม สอง พี ครับจะเป็นอ่าวิกเตอร์ห้าร้อยคันนี้ก็เป็น ใหม่ป้ายแดงใหม่ป้ายแดงเลยครับเจ๊เขาบอกมาโอ้โห ส่วนคันถัดมาก็จะเป็น เอส เจ็ดร้อย คือผมบอก เอฟ ซี บอกท่านผู้ชมเลยว่านะครับ รถ ต่อได้สวยต่อได้งามจริงๆนะครับ นี่นะครับใครสนใจ ใครสนใจนะครับที่จะต่อหางโรเบตหางเทรลเลอร์ลากรถเกี่ยวลากแมคโครนะครับก็เดี๋ยวผมให้เบอร์เบอร์โทรช่างรักไทยเจริญนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ห้า หก แปด เจ็ด สาม แปดครับโอ้โห ถือว่าสวยงามกันเลยทีเดียวนะครับ ผมไม่ได้รีวิวรถอ่าเทรลเลอร์แบบสวยๆหล่อๆแบบนี้มานานมาก มานานจริงๆนะครับ สุดจัดเลยทีเดียวนะครับ นี่สองคันนะครับ เอส เจ็ดร้อย กับ Victor ห้าร้อย เป็นรถป้ายแดงเพิ่งต่อเสร็จด้วย นะ คันนี้ของตกแต่งนะครับ เอส เจ็ดร้อย คันคันที่อยู่ในกล้องนี้นะครับ เป็นอของแต่งก็จะมีแค่หมวกแก๊ป หูกระจก ชุบนะครับ งามเลยแหละ ชอบนะสีนี้ผมชอบเลยรักเลยนะครับสีเขียวมิ้นท์เป็นสีเขียวมิ้นท์เป็นอ่าฮิโน่สมอดูอ่าบังโคลนด้านหน้าเขานะครับบัง บังโคลนด้านหน้าก็จะ ใส่ แผ่นเลสแปะแผ่นเลสแล้วก็ ย้ำหมุด ติดอ่าวัยรุ่นพันล้านด้วย สวยจัดจริงๆนะครับ ถือว่าโอเคเลยนะ นี่มาอีกหนึ่งคันตัวนี้เป็นหัวลากแคตตีใช่ไหมเสีย ของทีมงานเดียวกันใช่ไหมเนี่ย โอ้โห อันนี้จิก้าแท้ปะเนี่ย โอ้โหเดี๋ยวเรามาดู จิก้าแท้คันนี้ครับเป็นสิบสองล้อแท่นเตี้ย โอ้โห เดี๋ยวเรามาดูเดี๋ยวเขาจะเขาจอดตรงนี้แหละแทนไอ้ ปาเจไอ้ฟอร์จูเนอร์คันนี้แหละ นะครับ แต่ละคันก็ สุดจัดเลยทีเดียว เรามาดูหนุ่มหล่อกันหน่อยครับเป็นจิก้าแท้ รถเก่า เก่านอกญี่ปุ่นหรือเปล่านะครับ อันนี้เป็นเก่านอกใช่ไหมพี่ โอ้โห งามๆเลยนะ สวยๆเลยครับล้อหล่อ อุ้ยทำไมกล้องมันสั่นๆไม่รู้ อ่ะกลับมาชมกันต่อครับ พอดีเพิ่งเข้าจอดเลยจิก้าคันนี้เป็นจิก้าแท้เก่านอกญี่ปุ่นสิบสองล้อแท้เตี้ย งามๆเลยนะ โอ้โห หล่อๆเลยครับ ยังไม่ขึ้นอ่า ยังไม่ขึ้นอ่าเทรลเลอร์นะครับน่าจะมีแวว ต่อเทรลเลอร์แน่นอน คือรถที่มาร่วมงานน้าโค้กนะครับที่จังหวัดอ่างทองเนี่ยผมบอกเลยว่าสุดๆทุกคันเลยนะครับ ไม่ต้องสืบเลยครับ งามๆเลยอ่ะผมบอกเลยท่านผู้ชม โอ้ ถือว่าสุดจัดเลย อันนี้เป็นเครื่องเท่าไหร่พี่
สามร้อยแปดครับ
สามร้อยแปดสิบเนาะ
หกหกยูแซดครับ
โอ้เป็นเครื่องหก หก ยู แซด นะครับสามแปด เป็นรถญี่ปุ่นเป็นรถเก่านอกแท้โดยตรงเลยเป็นจิก้าแท้นะครับคันนี้ นี่คือได้มาแบบนี้เลยนะครับสวยงามจริงๆ โอ้โห ที่หนึ่งในใจคุณเลยครับ แม่สุดจัดเลย มาที่หลังดังกว่าแน่นอนครับคันนี้โอ้โห คันนี้ก็ราคา นะครับเจ๊เขาบอกล้านหกห้าใช่ไหม โอ้โห ล้านหกห้าเลย
สิบมาล้านหกครับ
ประมาณล้านหก
ครับเรื่องช่วงเรียบร้อย
โอ้โห เลื่อนช่วงเรียบร้อยนะครับคันนี้ สวยงามไม่แพ้สมอคันนี้เลยนะ เออ ของแท้ป่ะ ของแท้เลยของแท้งานนี้ ให้ดูชัดๆไปเลย คัดซีก็ หนาๆ เหลือๆงามๆเลยอย่างกับรถใหม่ โอ้โห อ่ะทีมงานก็เริ่มปีกตัว กับ กับภูมิลำเนานะครับ เยอะหน่อย วันนี้รถค่อนข้างเยอะนะครับประมาณสามร้อยคัน ผมบอกเลย สองร้อย สามร้อยอ่ะมาเยอะมาก โอ้โห สุดจัดเลยอ่ะโอเคครับท่านผู้ชมครับ อ่าไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ เดี๋ยวไปรีวิวรถที่ไหนเมื่อไหร่ นะครับรอติดตามชมช่องโอลีฟท์สายมันได้เลยนะครับ โอเคครับ เอฟ ซี ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องโอลีฟท์สายมันให้ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ